ผิวพรรณดูแลร่างกายแล้วก็ตั้งแต่หัวจดเท้าเพราะว่าได้กระชับผิวด้วยนะคะอ่ะก็เรียนเชิญเลยแล้วกันใครที่สนใจนะราคายังไงบ้างคะอยากรู้จังเลย
สมมติว่านี่เราเลื่อนสายนะ มันก็จะเป็นกระเป๋าเป้สะพายได้ ถ้าถ้าเราไม่เลื่อนสายก็เป็นกระเป๋าหิ้วได้ ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บเสื้อด้านนี้
อ๋ออันนี้ห้ากรัมห้าร้อยบาทตัวนี้เป็น
ส่วนด้านนี้จะเป็นกระเป๋า หนูรูดซิปมาตรงนี้จะใช้งานได้ทันทีเลยใส่ของ
Fresh Body นะคะสบู่นะคะ
สามารถใส่ของได้
อ่าหนึ่งร้อยบาทสบู่น้ำข้าวนะคะ
อ่า แล้วถ้าเกิด เบื่อแล้วแดดร้อนแล้วอยากใส่เป็นเสื้อ
ในกลุ่มนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะคือปลอดสารเคมี
ครับทำยังไงเอ่ย
ถ้าอยากใส่เป็นเสื้อปุ๊บหนูก็เก็บสายก่อนอันดับแรก
แล้วก็มีเป็นเซรั่มเซรั่มเท่าไหร่คะ
เพราะว่าเราจะใช้เป็นเสื้อเราเราไม่ได้ใช้สายแล้วเนาะ
สิบห้ามิลลิลิตรหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อ่าเดี๋ยวจะ present ให้ดู
อ๋อ
ของเธอมีตากล้องตากล้องอ่า
ลดแล้วห้าร้อยค่ะโปรโมชั่นเหลือหนึ่งพันบาท
เก็บสาย
ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจ
ตามนั่นเลยไปนั้นน่ะ เก็บสาย
ตามวิธีการ
อ๋อสามสิบมิลลิลิตรอันนั้นเท่าไหร่อะคะห้าสิบ
เสร็จ อ่า กด กด กดออกมา
แปดสิบมิลเท่าไหร่คะ
ปิ้นกลับ
สามพันห้าเซรั่มลดริ้วรอยยกกระชับ
ปึ๊บ ปิ้นกลับออกมา
ดูจากหน้าผู้ประกอบการนะคะโอ้โหหน้าเด้งหน้าเด็กมากนะคะอ่ะอัน
ปิ้นกลับออกมาปุ๊บ มันก็จะคลี่ออกมาเป็นเสื้อ
อ๋อเสื้อตัวใหญ่เลย
นี้เป็น กระจุดด่างดำแล้วก็มีวิตามินบำรุงด้วย
อ่า แล้วตรงนี้เราก็ แม็กติดไว้เหมือนเดิม
ค่ะ
คลี่ออกมาเป็นเสื้อ แต่มันจะกลับตะเข็บนะตอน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 ที่ปิ้นออกมาเสร็จ
อันนี้ ซื้อผลิตภัณฑ์ปุ๊บได้วิตามินด้วยตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของ
เราก็ กลับตะเข็บพลิกออกมา
ลดไฝนะคะ
เนี่ยมันก็จะเป็นเสื้อมีวูด
แล้วเขาจะค่อยๆ
อืม
เห็นไหม
จางลงใช่ไหมคุณพี่
ครับผมเป็นเสื้อกันหนาว
นี่ด้านหน้า
เป็นเสื้ออ๋อ
หลุดได้เลย
นี่ด้านหน้า
ค่ะ
อันนี้ด้านหลัง
อ๋ออาทิตย์หนึ่งสะเก็ดเขาจะหลุดนะคะอ่ะทีนี้ใครอยากกำจัดไฝต้องมาที่นี้แล้วคือดังมากเลยนะ
เหมือนตัวเหมือนตัวนั้นไหมฮะ
ฮะ
สบู่ตอนนั้นของไทยเนี่ย
เหมือนตัวข้างหลังไหมฮะ
ตัวข้างหลังไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าใคร
แปลงร่างแต่
อ๋อ
ใช้ก็ติดใจ
แต่รูปทรงเหมือนกัน แต่ป้าไม่ได้ทำกระเป๋าเสริม
ใช่ ช่วยสิวฝ้ากระนะคะ
เออแปลกดีไม่เคยเห็น
อ่า ไม่งั้นจะจดสิทธิบัตรผ่านนะ
อ่า
<laughs> อ่า
ก็สินค้าพี่เขาเยอะมากเลยนะเยอะจริงๆตัวหลักเลยที่ขึ้นชื่อของ
อันนี้เสื้อไอ้กระเป๋ากลายเป็นเสื้อ
ป้าตั้งชื่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่าเสื้อแปลงร่าง
ร้านเนี่ย อ๋อ ถ้าไฝใครอยากได้ไฝนะคะ
แต่อันนี้ป้าไปร่วมกับมหาลัยราชภัฏเขาทำบรรจุภัณฑ์ให้
กระขี้แมลงวันอันนี้คือ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นงานฝีมือเนาะพี่
ทำตัวนี้ให้ อ่า
ใช่ก็จะเป็นเลเซอร์เลยเขามี
แต่ผลงานอันนี้เป็นผลงานของป้า
สูตรพิเศษแล้วก็มีหลายๆอย่างที่โมเมพูดไปหมดแล้วก็ถ้าเกิด
เสื้อ
รู้ไหมนี่เป็นตัวเสื้อ
สนใจอะไรนะคะ
กลายร่าง
แล้วนะมีวูดด้วยเห็นไหม
อ่านเนี่ยยาสระผมใบหมี่อัญชัน
อืม
อยากเห็นไหมว่าเวลาพับเป็นเป้ทำไง
นะคะ Herbal Shampoo แชมพู Butterfly Teebenzene
อยากเห็นฮะ
<laughs> เพราะจากกระเป๋าเป็นเสื้อแล้วเนาะ
นะคะเป็นแชมพูอัญชัน
<laughs> ครับ
เฮ้ยหนูระวังปิวไป
ใบหมี่หน้านั่นเองนะคะช่วยเรื่อง
ที่เก็บไปทำใหม่มันเยอะลูกมา
อ่ะ อ๋อ hair fall นะคะอ๋อเขาบอกเลยเนี่ยค่ะ product เขาบอกว่า reduce hair loss soft gray hair
ก็ถ้า เกิดจะให้มัน เป็น เป้แล้วก็กลับตะเข็บเสื้อเหมือนเดิม
healthy hair shiny black hair
กลับตะเข็บเสื้อ
ก็คือช่วยให้ผมดำนุ่มลื่นแล้วก็หยุดหยุด
เออกลับตะเข็บ เสร็จแล้วเราก็พับเสื้อตามปกติเหมือนทั่วไปที่เราพับอ่ะ
หยุดให้งอกให้ชัดขึ้นใช่ไหม ใช้จากปกติผมจะงอกเร็ว
พับซ้ายเนาะพับขวา
ลดการหลุดร่วงแล้วก็ แล้วก็ลดการ
อ่าพับตรงนี้ลงมาอย่างเงี้ย
เกิดหงอกใช่ไหมคะใช่เพราะว่าเห็นบอกอยู่โอ้โห
แล้วก็พับนี้ขึ้น พับ เหมือนที่เรา
very very very
พับเสื้ออยู่กับบ้าน
good product
พับข้างก่อนแล้วพับหัวพับไอ้
herbal shampoo so you should try Thai
นี่ลงพอพับลงเสร็จวิ่งกลับมางี้ใช่ไหม
Thai product because we
ตรงเนี้ย
ตอบและ
เราก็ปิ้นกลับไปหุ้ม
เออ no chemical
เขาก็เป็นกระเป๋าเป้ขึ้นมาทันที
ไม่มีสารเคมีที่อันตรายนะคะ
อ่า
ง่าย
no dangerous chemical นั่นเอง
สะดวกเลย
ๆอ่า
นะคะ
เราอาศัยความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ใช้งานได้หลายอย่าง
ใส่ของได้เยอะได้ไหมใส่ของได้ไหม
ได้สิเมื่อ
ได้
ก็ตอนนี้
กี้ที่ป้าให้ดูตอนแรก
เอ็มซีนะคะบูธนี้เงียบเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อ๋อ
นี่ไง
ถามราคานอกรอบนะคะจะซื้อไอ้ซื้อกลับกันอยู่นะคะก็เลยเอาไมค์ไว้ข้างหลังอยู่แล้วก็คุยกันกับแม่ค้านะคะตอนนี้ส่วนว่าเราจะพาไปเล่นแน่นอนจะไปจี้กลับจี้ไฟกันเสียแล้วตอนนี้มาที่นี่ได้ยอดเลยนะคะร้านของคุณพี่วรรณพัฒน์ธนาโรจน์ชัยกุลนะคะจากโรงพยาบาลสูงจังหวัดอุบลราชธานี
มันก็จะเป็น เป็นกระเป๋าเป้ขึ้นมาเลย ตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะเป็นเสื้อที่เราพับไว้อ่ะ แล้วเราก็ติด ตีตุ๊กแกเก็บ ตรงนี้ก็จะเก็บของเวลาเราใช้งานด้านนี้จะอยู่อยู่ติดกับตัวด้านนี้เป็นกระเป๋าเป้ แล้วด้านนี้เราเก็บของเราซิปมานี่มันไม่เกี่ยวกับตัวเสื้อ
อ่า นะคะก็
ใช้งานได้
มาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์กันได้ถัดมาค่ะสมุนไพรเฟร
เนี่ย
อ่ะ
ใช้งานได้ใส่
ลี่ อำเภอ
ครับผม
ของกระจุกกระจิกแบบ
บุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเป็นยังไงให้อุบลทั่วกองยังมีออย
เหมาะสำหรับเสื้อที่เดินทาง
ได้ค่ะ
เสื้อเปลี่ยนรูป
หนีน้ำท่วมเนาะค่ะ
จานก็ไม่พิมพ์
หนีน้ำท่วม